หนังที่ใครรอหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าพวกเราเนี่ยรอมากๆเลยสำหรับ Conjuring สาม The Devil Made Me Do It ซึ่งเลื่อนแล้วเลื่อนอีกครับ ต่างประเทศจริงๆก็ฉายไปได้สักพักแล้วแหละ แต่สำหรับไทยเราเนี่ยเพิ่งจะมีโอกาสได้ดูกันเองครับ สดๆร้อนๆเลยครับ กับทาง เอช บี โอ Go เอาละครับ ก่อนจะเข้าเรื่องกันครับ ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าพวกเรานั้นชอบดูหนังผี และก็เป็นแฟนตัวยงของ Conjuring เลยแหละครับ ดูภาคแรกแล้วประทับใจมากๆ ประทับใจกับทุกๆอย่างทุกองค์ประกอบของ Conjuring หนึ่ง มันเป็นการเปิดจักรวาลของเอ็ดและวอร์เรนได้อย่างยิ่งใหญ่มากๆ ทำให้เกิดทั้งภาคต่อและก็สปินออฟมากมาย ซึ่งบอกตามตรงครับว่าไม่มีเรื่องไหนที่ทำให้เราเนี่ยประทับใจได้เหมือนกับ Conjuring หนึ่ง อีกแล้ว จริงอยู่ครับ ถ้าเกิดว่าวัดเรื่องความสยอง หนังอย่างพวก Annabelle Creation หรือว่าจะเป็น Conjuring สองเนี่ยก็ถือว่าน่ากลัวใช้ได้เลยแหละครับ แต่ก็มีหนังบางเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกแปลกๆเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็น La Llorona หรือจะเป็น Annabelle Come Home เรื่องนี้เนี่ยมันก็มีทั้งดีแล้วก็พอใช้เกือบแย่ปนๆกันไปครับสำหรับหนังที่อยู่ในจักรวาลของ Conjuring นี้แฟนๆหลายคนเนี่ยก็อาจจะเริ่มผิดหวัง เริ่มคิดว่าซีรีส์นี้เนี่ยมันกำลังจะถอยหลังลงคลองแล้วหรือเปล่า จะเลิกตามดูดีไหม ผมเนี่ยไม่ได้คิดแบบนั้นครับ ยังคงศรัทธาครับว่าซีรีส์นี้เนี่ยจะสร้างหนังแบบต้นกำเนิดของมันได้อีกครั้งหนึ่ง ตั้งความหวังไว้กับ Conjuring สาม ค่อนข้างสูงเลยแหละครับ ว่ามันจะทำให้ Conjuring เนี่ยกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งแต่พอได้ดูจริงๆแล้ว ความรู้สึกของผมที่มีต่อซีรีส์เรื่องนี้มันก็เปลี่ยนไปเลยแหละครับ ก่อนจะมาฟังความรู้สึกเนี่ยเรามาฟังเรื่องย่อคร่าวๆกันก่อนดีกว่า อย่างที่รู้กันครับซีรีส์ Conjuring นั้นมีเบสพื้นฐานมาจากเรื่องจริงของเอ็ดและวอร์เรนคู่สามีภรรยานักปีศาจวิทยาชื่อดังของอเมริกา หลายๆคนอาจจะงงนะครับว่าอะไรคือนักปีศาจวิทยาต้องเกริ่นไว้อย่างนี้ครับในทางฝรั่งเนี่ยวิญญาณคนตายนั้นไม่สามารถทำอะไรได้ส่วนเวลาที่มันมีเรื่องราวลี้ลับที่อธิบายไม่ได้ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องร้ายๆนะครับจะสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นฝีมือของปีศาจใครที่เจอเรื่องราวแบบนี้ก็เรียกหาเอ็ดและวอร์เรนก่อนเลยทำให้สองสามีภรรยานี้เนี่ยเขามีเคสเยอะครับและหนังก็เอาคดีพวกนี้นี่แหละมาเป็นปมหลักของเรื่องภาคนี้เนี่ยเราก็จะอยู่กับหนึ่งในคดีที่มีชื่อเสียงที่สุดเกี่ยวกับวัยรุ่นชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอาร์นี่ลงมือสังหารเหยื่อที่เป็นคนรู้จักตัวเองด้วยการใช้มีดกระหน่ำแทงครับคดีนี้เนี่ยมันดูเหมือนเป็นการฆาตกรรมทั่วไปใช่ไหมแต่เมื่อขึ้นศาลพิจารณาคดีไปแล้วอาร์นี่กลับให้การว่าขณะที่ลงมือก่อเหตุนั้นโดนปีศาจบังคับให้เขาทำมันไม่ใช่ตัวตนจริงของเขาพอเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นข่าวดังเลยครับในสมัยนั้นเป็นครั้งแรกด้วยมั้งครับที่มีการอ้างเรื่องลี้ลับในคดีฆาตกรรมของอเมริกาเมื่อมีปีศาจเข้ามาเกี่ยวข้องแบบนี้เอ็ดและลอเรนจึงเข้ามามีส่วนร่วมกับคดีในครั้งนี้อานี่จะถูกปีศาจบังคับจริงๆหรือเป็นแค่ข้อแก้ตัว Conjuring สาม จะพาคุณไปหาคำตอบเกี่ยวกับคดีแห่งบรูคฟิลด์เรื่องนี้กันครับ ส่วนความรู้สึกที่ผมบอกไปเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนคาดหวังได้ครับ ผิดหวังนั่นแหละครับ สั้นๆง่ายๆเลย ปกติแล้วพวกเราเนี่ยจะปกป้องแฟรนไชส์นี้มาโดยตลอดครับ แต่กับเรื่องนี้เนี่ยผมไม่รู้จะหาข้อแก้ตัวให้ยังไงดีครับ ต้องบอกอย่างนี้แล้วกันครับ The Devil Made Me Do It เป็นหนังสยองขวัญที่ระทึกใช้ได้ มีฉากหลอกฉากอะไรที่พอจะทำให้สะดุ้งได้อยู่เป็นระยะระยะ แต่อารมณ์ในการดูเนี่ยมันไม่ใช่เลยครับ The Shining Light Out Scary Story to Tell in the Dark Exorcist It หรือแม้แต่ Stranger Things ครับ ผมเนี่ยคิดถึงหนังพวกนี้ตลอดเวลาที่ดู Conjuring สาม ครับ แถมโทนของเรื่องเนี่ยมันยังมีความคล้ายกับหนังสยองขวัญที่ออกมาเร็วๆนี้อย่าง Fear Street อีกด้วยครับ มันเป็นหนังที่ดูรวมมิตรทุกอย่างจริงๆ เหมือนกับรวมหนังสยองขวัญดังๆเอาไว้ในเรื่องเดียว ทั้งเทคนิคการหลอก การดำเนินเรื่อง จุดเล็กจุดน้อยต่างๆครับ แสงสีฉากการถ่ายทำมันไม่เหลือความเป็นตัวเองเลยครับ ปกติฉากหลอกของ Conjuring นั้นจะเน้นไปที่การใช้สภาพแวดล้อม สิ่งของต่างๆ มาสร้างฉากเจ๋งๆ ที่ทั้งสยองและก็แปลกใหม่ในคราวเดียว The Devil Made Me Do It นั้นแทบจะไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลยครับ เน้นไปที่ความแฟนซี ซี จี และฉากตกใจพื้นๆ คือมันอลังการจริงๆ นั่นแหละครับ แต่ละฉากที่ผีโผล่ออกมา แต่ผมเนี่ยกลับไม่รู้สึกว่ามันน่ากลัวเลยแม้แต่น้อย การดำเนินเรื่องเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าผิดหวังครับ มันทั้งไม่ปะติดปะต่อ ไม่มีการไล่อารมณ์หนักเบาเลย จุดพีคคืออะไร ทุกอย่างสับสนไปหมดครับ เหตุการณ์บางอย่างเนี่ยปูมาเพื่อนำทางไปสู่ฉากหลอกที่ไร้ความหมายเท่านั้น ตัวละครในเรื่องเนี่ยเหมือนกำลังทำ quest ในเกม อาร์ พี จี ไปเรื่อยๆครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยแม้มันจะไม่ได้แย่นะครับ แต่ Conjuring ก็ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน สิ่งที่น่าผิดหวังที่สุดก็คงจะเป็นพล็อตเรื่องครับ เอาจริงๆแล้วคดีของอาร์นี่ที่บอกว่า The Devil Made Me Do It เนี่ยมันแทบจะเป็นแค่ปมเริ่มเล็กๆของเรื่องเท่านั้นเลย เนื้อหาส่วนใหญ่เนี่ยแทบจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้เลย ผมนึกว่าเราจะได้ดูคดีนี้แบบเต็มๆ ได้ลงลึกขุดคุยอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่าสิ่งที่เราเจอในอินเทอร์เน็ต ปรากฏว่ามันไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเลยครับ ความรู้สึกผมเนี่ยเหมือนถูกหลอกอะไรประมาณนั้นเลย ก็ต้องยอมรับครับว่าทางค่ายเนี่ยเขาโฆษณามาในทางนี้ตลอด จริงๆแล้วน่าจะตั้งชื่อว่า Ed and Lorraine ปะทะ something อะไรแบบนั้นมากกว่าครับบ่นมาขนาดนี้เนี่ยหนังมันห่วยขนาดนั้นเลยเหรอ มันไม่เหลือข้อดีเลยใช่ไหม จริงๆมันก็มีเลยครับ ฉากหลอกเยอะ แล้วก็หลากหลายดี มากันแทบไม่ซ้ำแบบเลยครับ แถมมีฉากไล่ล่าแล้วก็ลูกเล่นอื่นๆที่น่าสนใจด้วย โดยเฉพาะกับความสามารถของตัวร้ายเนี่ยแม่ สุดยอดจริงๆครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปดูกันเองนะครับ สรุปครับ อย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิป ผมเนี่ยเป็นติ่งของ Conjuring คาดหวังเอาไว้มากก็เลยผิดหวังครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากหาหนังผีที่ดูเอาสนุก ดูได้เพลินๆ Conjuring The Devil Made Me Do It ก็อาจจะตอบสนองความต้องการนั้นได้ไม่ยากนักครับ Conjuring สาม นั้นให้อารมณ์เหมือนกับหนังสยองขวัญดังๆ แทบทุกเรื่องมารวมกัน ยกเว้นตัว Conjuring เอง แค่นั้นจริงๆครับ ห้าเต็มสิบ สำหรับหมีมูฟวี่ แต่ความรู้สึกส่วนตัวของพวกเรานั้นติดลบไปแล้วแหละครับ อดคิดไม่ได้เหมือนกันว่าอนาคตของซีรีส์นี้จะกลายเป็นยังไง ในเมื่อหนังหลักของตัวเองนั้นเสียเอกลักษณ์และกลายเป็นเหมือนหนังสยองขวัญดาษดื่นทั่วไปซะแล้วครับ อย่างไรก็ตาม สิบปากว่านั้นไม่เท่ากับตาเห็น คุณอาจจะชอบและคิดไม่เหมือนกับเราก็ได้ หนังจะถูกใจหรือไม่ คุณเท่านั้นเป็นคนพิสูจน์ครับ กับ Conjuring The Devil Made Me Do It ฉายแล้ววันนี้ที่ เอช บี โอ Go ครับ